คนที่เหงาคนหนึ่ง เมื่อเราใครจะได้เข้าใจ จะทั้งคืนคือเรา จะเพื่อนฟังเพลงใกล้ๆ
แบ่งปันทุกข์และสุข พูดคุยยามที่เหนื่อยหัวใจ แต่ว่าคนคน
มาสนคนนั้น
นั้น จะได้เจอ
จะได้เจอกันวันไหน
กันวันไหน
มอง ว่าที่จริงจะเพียงเข้ามา
มองคนรัก
อิดจ๋าดีใจด้วยนะจ๊ะที่มีวันนี้โอ้โหวันนี้อิดสวยมากเลยเจ้าบ่าวก็น่ารักมากเลยยังไงก็นับจากวันนี้ไปก็ ให้รักกันนานๆให้อภัยกันแล้วก็เข้าใจกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากให้อิดได้ของขวัญที่ล้ำค่าเร็วๆมีน้องไวๆนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะคู่บ่าวสาว เขินเล็กน้อยแต่วันนี้รู้สึกดีนะคะ ที่ได้เห็นสองคู่นี้เขาได้ครองรักกันจริงๆ
ยินดีด้วยนะอีด เดี๋ยวเรากำลังจะตามไป
เชื่อตาย
ก็ ยังไงอยากให้คิดถึงวันนี้ให้มากๆอะค่ะ เป็นวันที่ทุกคนฝ่าฟันกันจนมีวันนี้ขึ้นมา ถ้ามีอะไรก็ นึกถึงวันสำคัญวันนี้ไว้ละกัน แล้วก็ฝากเกณฑ์ให้ช่วยดูแลอิดแล้วก็อย่าทำให้อิดเสียใจละกันถ้าอย่างนั้น ดูขู่ไปไหม
เสริมนิดนึงใช่ เสริมนิดนึง มีอะไรก็ให้นึกถึงวันนี้ไม่ได้หมายถึงอย่างอื่นด้วยนะคะ หมายถึงความเหนื่อยของพวกเราด้วย ขอให้มีความสุขจริง ๆนะคะ จากใจแล้วก็ขอให้มีตัวเล็กๆน้อยๆมาวิ่งให้ได้รู้จักมาให้เรียกป้าเรียกน้ากันบ้างนะคะ
โอเค ก็ขอให้มีลูกไวๆ มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับพี่เกณฑ์ผมน้องก๊อฟนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะครับ ที่ ได้สุขสมหวังได้แต่งงานกันนะครับ หลังจากนี้ก็ขอให้รักกันแล้วก็ใช้ ความอดทนอดกลั้นมีอะไรก็ ให้คุยกันดีๆ อย่าใช้อารมณ์ในการ พูดคุยกันนะครับ แล้วก็ขอให้รักกันมากๆครับผมขอบคุณมากครับ
ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน
กับฉัน
ใครที่คนนั้นช่วยมา บอกฉันที
บอกฉัน ให้ใจ ที่มันไม่ได้ฟังเพียงสักที ไม่รู้สักวันจะเจอ คนคนนี้ และใครที่รอคนนี้ จริงใจไหม
ก็ในวันที่ลูกมีความสุขวันนี้นะคะ ก็จะขอให้ลูกทั้งสองคนนะคะครองรักกันด้วยความสุขนะคะ ด้วยความเข้าใจ ด้วยความให้อภัย ด้วยความอดทน เพื่อให้ชีวิตแต่งงานนี้สุขสมบูรณ์นะคะ คุณพ่อกล่าวอะไรให้ลูกนิดนึง
ก็ดีใจสำหรับวันนี้ ที่ลูกได้มีเหย้ามีเรือน ก็ขอให้ลูกมีความสุข อาตาสมหวังครับ
ก็ขออวยพรให้ ลูกทั้งสองครองรักกันอย่าง มีความสุขใช้ความอดทนอดกลั้นในการใช้ชีวิตคู่และพ่อขอฝากธรรมะในการครองเรือนไว้ ให้นึกถึงธรรมะ การครองเรือนที่พระได้สอนไว้ คือสัจจะธรรมะ ขันติจาคะแล้วชีวิตคู่ก็จะครองรักกันอย่างยาวนาน
อิสกะเกนแม่อยากจะบอกลูกว่าแม่รักและห่วงลูกมากนะคะ แม่ขอให้ลูกทั้งสองคน รักกัน เหมือนวันที่ลูกรักกัน วันแรกรัก แล้วก็จนตราบนิจนิรันดร์ อยากบอกลูกอีกครั้งว่า คุณแม่รักลูกนะ
วันที่แสนว่างเปล่า ทุกคราวพยายามเข้าใจ แต่ว่าในวันนี้ ข้างในกลับทนไม่ไหว มอง ปฏิทินที่เปลี่ยนเข้ามาใหม่ มองคนรักเขาเดินเคียงไกล ฉันคงได้แค่มองอยู่ตรงนี้ ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นช่วยมา บอกฉันที ให้ใจ ที่หวั่นไหวได้พึ่งพิงสักที ให้รู้ว่าสักวันฉันจะเจอ คนคนนี้ และใครที่รอคนนี้มีจริงใช่ไหม ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นช่วยมา บอกฉันที ให้ใจ ที่หวั่นไหวได้พึ่งพิงสักที ให้รู้ว่าสักวันฉันจะเจอ คนคนนี้ และใครที่รอคนนี้มีจริงใช่ไหม แต่ใครที่รอตอนนี้เขาอยู่ ที่ไหน